แล้วใน EP ที่ 67 ก็ได้มานะครับ ขอโทษที่ลงช้าไปหนึ่งวันนะ แต่ก็ลองมาดูกันเลยดีกว่า Let's go ฉากแรกนะฮะ เอ้าโอเค ฉากแรกแล้วฮะเราก็จะได้เห็น Large Cameraman ฮะที่มีjetpack อยู่ข้างหลังนะฮะ แล้วก็ปืน stun gun นะ ผมคิดว่านายเป็น stun gun นะเพราะรูปลักษณ์มันเหมือนมากๆเลย แล้วก็ Cameraman อีกหนึ่งคนฮะ เราจะได้เห็นแบบศพของเรา Cameraman Speakerman แล้วก็แบบพวกเราเจ้า Skibidi Toilet นะฮะ เหมือนสงครามเพิ่งจบใหม่ๆร้อนๆเลย ใช่ครับ แล้วเราก็จะได้เจอ Secret Agent หรือคุณ DaFuq Boom ด้วยนะครับ ครับ เขาจะผมมาเป็นแสงสีเขียวอยู่ตรงนี้นะฮะ ฮะนี่นะฮะ ก่อนที่เขานั้นจะ teleport หายตัวไปนะ ไม่ใช่ point of view เราหันไปนะฮะหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็น Cameraman สองคนนะวิ่งหนีจากอะไรบางอย่าง จากนะฮะ และก็เมื่อกี้นะฮะเราจะได้เห็น Camera Helicopter นะฮะที่น่าจะคาดว่าน่าจะตกลงไปในสถานที่ใน EP ที่ 66 แล้วก็เจ้าพวก Skibidi กันนะฮะสองตัวนะฮะที่มันมายิงนะฮะแต่ก็ไม่สามารถต้านทานพลังของพี่ Large Cameraman ได้ เออใช่แล้ววันนี้เราได้ POV มาเป็น Large Cameraman ซึ่งเราก็เคย POV เป็น Large Cameraman แล้วนะฮะอันนี้ผมแค่คิดไว้เฉยๆนะ เราน่าจะเป็น POV Large Cameraman ครั้งแรกใน EP ตอนที่ Rocket Skibidi Toilet โผล่มานะฮะ แล้วควักแล้วก็ยิงนะฮะ เออ แต่กับแล้วเรานั้นก็ได้เห็นซากศพนะฮะที่มีอะไรสักอย่างหนึ่งแทงอยู่บนตัวพวกเขานะซึ่งมันก็ไม่ใช่ฝีมืออื่นใครนอกจากเจ้า Police Skibidi Toilet นะฮะ มันทำการยิงและทำให้คนขับนะฮะของเราตายลงไปนะฮะ และตอนนั้นพวกเราไม่เลยพี่ Large Cameraman เพื่อนเราโดนยิงไปไม่เป็นไรยิง นี่ใส่ความเหลี่ยม อื้อหือจอกเฮ้ยก่อนที่เราจะเห็นนะฮะว่าที่ใหญ่ก็ได้ใช้jetpack บินมานะฮะ และถ้าทุกคนสังเกตเมื่อกี้นะ ก่อนที่พี่แคร์จะหันมานะ เราจะได้เห็นว่าปืน stun gun ที่ผมบอกนะฮะมันหลุดหายไป ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นปืนแหละนะ ถึงบินได้ และพี่ Large Cameraman ของเรานั้นก็ได้หันกระบอกปืนมาหาเราแล้วก็ยิงไป เพื่อยิงไปใส่เจ้าคุณตำรวจในร่างอัปเกรดที่จะมาตุ๋ยหลังพี่ Large Cameraman ของเราแต่ก็ทำไม่ได้นะกลายเป็นตายไปซะอีก ก่อนที่จะกดไลค์ให้ฮะ แล้วก็มีเจ้า Skibidi Toilet warp ตัวมา แล้วมันก็ได้ยิงน้ำกรดใส่พี่ Large Cameraman นะฮะ เอาพี่ Large Cameraman เรานี่ไม่ไหวแล้วยิงเออมันไม่เป็นไรเลยนะเจ้าหมอนี่ก็คือมาเฟีย Skibidi Toilet ที่ผมใน EP ที่ 18 ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะ ซึ่งมันเป็น Toilet นะฮะ ที่ถูกพี่รองของเราฮะ หรือว่า Titan Speakerman ตบทั่วไปเลยนะฮะทำให้มันกลับมาในร่างใหม่นั่นนะบาดแผลเต็มไปหมดเลย อัปเกรดมาเฟีย Skibidi Toilet มาพร้อมกับใบเลื่อยด้วยนะฮะ แล้วมันก็ได้เห็นซากศพเลยที่มานะฮะ นั่นก็คือ พี่รองของเรานะที่พยายามเอามีดแทงนะฮะ กับพี่ใหญ่ฮะ เราจะได้พี่รองอะกำลังจะเอามีดแทงนะ Skibidi Toilet นะ ได้ยินแน่นอนดู เนี่ยได้ยิน และพี่ใหญ่ของเรานะฮะ ก็ยังไม่ตายนะฮะ ยังอยู่นะฮะ ยังไม่ตุยเย่เหมือนใน EP ที่ 66 นะฮะที่ขึ้นในหน้าจอแท็บเล็ตน่าจะเป็นฝีมือของคุณ Secret Agent แล้ว Secret Agent อะผมมาสองครั้งนะ แต่ผมก็เดี๋ยวผมค่อยย้อนกลับไปในตอนจบนะเดี๋ยวพี่ใหญ่ของเราก็ได้มานะฮะ เออแล้วก็ไม่เจ้าสี่แขนเลื่อยนะฮะก็ได้มา พี่ใหญ่เราเขาเลื่อยมาประกอบกับตัวเองแล้วก็เชือกกระฉูดแบบดูเดือดเลือดพร่านกันเลยเลือดนี่พร่านมาเลย ก่อนที่มันนั้นจะได้ไปตุยลังพี่เราจนกล้องหลุดนะแต่ก็โดนตบหน้าเอาซะหน้ามันเหวอเลย แต่มันก็ถูกพี่รองเรายิงนะทำให้มันตาบอดนะฮะมองไม่เห็นบินไปสุดกับพี่รองแล้วโดนตบหน้าเลยเป็นตอนเลยที่แบบอึดมากผมก็ยอมรับเลยเพราะน่าสงสารมากโดนตบไปสองครั้งเนี่ย แล้วหลาย Cameraman เรานั้นก็ได้ใช้jetpack บินขึ้นมาเพื่อดูสถานการณ์นะฮะเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet มันได้มาถึงที่นี่แล้ว มันกำลังปกป้องอะไรสักอย่างอยู่ พี่ลองชาร์จกระสุนให้ Cameraman ทำสัญลักษณ์ปากคอบอกว่าแกไม่รอดเด็ดคราวนี้ ซึ่งบางคนนะฮะ ก็ได้สันนิษฐานว่าในนั้นอาจจะมี G-Man นะ แล้วผมก็สงสัยว่าถ้าในนั้นมี G-Man จริงทำไมถึงพวกเราไททันถึงต้องบุกกันล่ะ เลือดร้อนกันไปไหนพักก่อน ไปรักษาตัวกันก่อนแล้วค่อยมาบุกฐานเพื่อกำจัด G-Man แทนถ้าบุกมาแบบนี้ตัวเองอาจจะเสียกำลังก็ได้นะครับ ครับวันนี้ผมก็ไม่รู้นะ และตอน EP ที่ 66 เฮ้ย 67 part 1ก็ได้จบลงไป ผมคิดส่วนตัวนะ ผมคิดว่าอาจจะมีสาม part นะ มีสาม part นะฮะ ตอนนี้คือ part ที่ 1 นะฮะ ขาดอีกสอง part เท่านั้นเอง แล้วก็จะพาไปดู Secret Agent และเป็นนี่เป็นความยาวตั้ง 1 นาที 19 วิก็จะ 2 นาทีแล้วแน่ เอาซะผมนี่ผมกาวมากๆเลยนะ <laughs> กาวนี่เลยเอาซะผมไม่ปากแก้วแล้วนะครับ และคลิป Skibidi Toilet ใน EP ที่ 67 ก็ได้จบลงไป ใครที่ชอบนะก็ฝากกด sub กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะได้ทำคลิปหรอกนะ เพราะว่าติดเรียนนะฮะ ก็บ๊ายบาย และนี่เป็นคลิปจากช่อง ซูโม่เกมมิ่ง ติดตามกันด้วยล่ะ